ขณะที่ฟุตบอลหญิงไทยเก็บชัย สอง นัดรวดคว้าแชมป์กลุ่ม เอ ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศครับ ฟุตบอลหญิงกลุ่ม เอ ทีมไทยในเสื้อน้ำเงินครับมี สาม คะแนน ลงสนามพบกับสิงคโปร์ที่ยังไม่มีแต้ม เริ่มเกมมา สิบ นาที สุนิสาสร้างไทยสงครอสบอลมาให้กับกัญญนัทเชษฐบุตรมงบอลเข้าตุงตะข่ายครับทีม ฟุตบอลหญิงไทยขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากนั้นนาทีที่ สิบแปด ครับจากลูกเตะมุมกัญญาณัทมงบอลมาเข้าทางอรพินแหวนเงินครับ ใช้เท้า แยบบอลเปลี่ยนทางเข้าไปครับทีมไทยนำห่างเป็น สองต่อศูนย์ หลังจากนั้นไม่มีประตูเพิ่มครับหมดเวลาทีมไทยชนะสิงคโปร์ สองศูนย์ เก็บชัย สอง นัดรวดคว้า หก คะแนนเต็มคว้าแชมป์กลุ่ม เอ ครับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปรอเจอทีมอันดับสองจากกลุ่ม บี ส่วนสิงคโปร์แพ้ สอง นัดรวดตกรอบครับ